โหครับ
ครับ
ทักทายทุกคนนะครับผมอรุณสวัสดิ์เช้านี้นะฮะ เป็นไงครับทานอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
ไปอดเลยต้องไปสั่งข้าวกินเองครับ
ทำไมอ่ะ
ตื่นสาย
ตื่นสาย ไม่เห็นเขาบอกเห็นเขาบอกว่าสิบเอ็ดโมงไง เพื่อนอะไรไม่มีสักคนหนึ่ง เขาบอกสิบเอ็ดโมงไงเราก็ตื่นสิบเอ็ด เราก็กะเวลาให้แบบว่าลงมาแล้วสิบเอ็ดพอดีอะไรอย่างนี้ สรุปข้าวไม่มีกินต้องไปสั่งเองสามร้อยเจ็ดสิบบาท ข้าวผัดหมู เอ้ย สามร้อยเจ็ดสิบนะฮะ ไอเราตอนแรกก็นึกในใจโอ้มันมันแพงจังวะ แต่ก็พอออกมาสำเร็จรูปแล้วก็โอเคจัดจานมาสวยงามมีอะไรให้กินเยอะแยะ แต่ตอนแรกก็นึกภาพว่าแบบเป็นข้าวผัดหมูแบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนร้านทั่วไปอะไรอย่างงี้อ่า
ตาตรง
ก็โอเคครับก็อร่อยดี พี่ตีอยากกินอะไรยังพี่
น่ะน่ะเสียงพี่เป็นไง
อ๋อมากินตอนนี้นะพี่ตี
ยายจ๋าก็มีเอามาใส่ไว้
พี่พี่ตื่นเช้า
เช้าเหรอ
ฮัลโหลแต่ว่าพี่ก็นอนต่อ
อืม
เออเอ้ยใครลงมาก่อนอ่ะพี่หรือไบร์ทอ่ะ
ไปดิ
เดี๋ยวเอาให้ยายจ๋า
เหรอ
พี่ตีมาลืมกีตาร์ไว้ห้องไบร์ทด้วย
อ๋อ เออแล้วใครใครเป็นคนเอาลงมาให้อ่ะ
ไอไอโซ
แต่วันนี้เอ้ยจริงๆนะทริปนี้โซ่ดูแลผมดีอย่าง ซื้อซื้อไอติมให้เทน้ำให้ตักข้าวให้ ไม่รู้คิดอะไรเปล่า
ไอเขาคิดอะไรหรือเปล่า
ผมให้ผมไปคุยกับแม่เขานะ